เกษตรโสภาสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพา ทุกท่านนะคะที่มีหัวใจรักการเกษตรแล้วก็กำลังที่จะลงมือทำเกษตรผสมผสานไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชนะคะปลูกพืชผักทำโคกหนองนา นะคะ ทำปศุสัตว์หรือว่าประมงก็แล้วแต่วันนี้จะพาทุกท่านมาชมความเปลี่ยนแปลง ของแปลงเกษตรเล็กๆหลังบ้านนะคะที่ขุดคลองเป็นคลองลักษณะไส้ไก่เป็นคลองไส้ไก่ขนาดเล็กนะคะบนพื้นที่ประมาณ80ตารางวา ตอนนี้เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ พอเลิกงานกลับมาถึงบ้านก็จะเข้ามา ที่แปลงเกษตร กิจกรรมหลักๆหลังเลิกงานก็คือจะมา ให้อาหารไก่นะคะให้อาหารปลาแล้วก็ เก็บไข่ไก่ อันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่ที่เก็บมานะคะจากเล้าไก่ด้านบนตรงนู้นนะคะที่มีรีวิวไว้ก่อนหน้าเนาะ ฝนตกแบบนี้นะคะไก่ก็สบายเลยเพราะว่ามีพื้นที่แห้ง แล้วก็ในเล้าไก่ก็จะมีแกลบ ช่วย ให้ไม่ส่งกลิ่นเหม็นนะคะวันนี้ได้ไข่ไก่ทั้งหมด10 ฟอง 10 ฟองจากไก่11ตัวนะคะแล้วก็ไก่ที่อยู่ใน กรงเล็กตรงนั้นอีก1ตัวอันนี้เก็บเมื่อเช้าได้มาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูปลา ตอนนี้ปลายังเล็กอยู่นะคะเดี๋ยวลองให้อาหารปลาดู เป็นปลาทับทิมตอนนี้ก็ กำลัง โตได้ที่นะคะโตได้ประมาณ2นิ้วนะคะ ช่วงที่เอามาแรกๆนะคะเมื่อประมาณ3สัปดาห์ยังตัวเล็กเท่านิ้วก้อย ตอนนี้ก็ เขาเติบโตเร็ว นะคะถือว่าโตเร็วใช้ได้เลยเพราะว่า คลองเนี่ยเป็นดินหมดเลยตอนนี้นะคะไม่ได้ใส่ผ้าใบหรือว่าผ้ายางพลาสติกแล้วเอาออกหมดเลย แล้วก็ บริหารจัดการได้ง่ายค่ะ เอาปลาทับทิมมาปล่อยไว้ 100 ตัวนะคะ แต่ว่าปลาเนี่ย น็อก นะคะน็อกตั้งแต่อยู่ในถุง ช่วงที่ขนส่ง นะคะมาถึงบ้าน ก็ตายไปเยอะเหมือนกันตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ40ตัวนะคะ ต้องใช้คำว่าตายเยอะเลยทีเดียวเกินครึ่ง ส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้นะคะเป็นปลาทับทิมที่แข็งแรงมากๆเลยแล้วก็ มีความร่าเริงจะเห็นว่าเขา มากินอาหาร ที่ให้ไว้นะคะ หลังฝนตกนะคะอากาศเย็นสบายมากๆเลยแล้วก็ สิ่งที่ชอบมากๆตอนนี้คือน้ำเต็มคลองนะคะเป็นน้ำฝนแล้วปลาก็ สดชื่นนะคะ ปลาค่อนข้าง สนุกกับการเล่นน้ำฝนใหม่ด้วยนะคะ ตรงริมตลิ่งทุกคนจะเห็นว่ามีปู มาอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติไปเลย น้ำหลักๆเลยก็คือจะใช้เป็นน้ำประปาในบ้าน นะคะเป็นประปาหมู่บ้านซึ่งก็เป็นน้ำบาดาลนี่แหละค่ะ น้ำบาดาลปกติที่ประปาหมู่บ้านเนี่ยจัดไว้ให้ก็ คือมันเป็นน้ำที่เราซื้อดังนั้นก็เลยต้องบริหารจัดการให้ดีใช้อย่างประหยัด นะคะ คลองหลังจากที่เอาเลนขึ้นมาปั้นเป็นคันคู เราก็จะได้ความลึกเพิ่มจากเดิมที่ลึกแค่ครึ่งหน้าแข้งนะคะบางจุดก็จะลึกเลยหัวเข่าขึ้นมาละนะคะก็จะประมาณ 60-70 เซนนะทำให้เราเนี่ย มีพื้นที่คลองเก็บน้ำเยอะขึ้น หลังจากที่ช่วงนี้ฝนตกเป็นฤดูฝนก็ทำให้เราได้น้ำจากธรรมชาติเพิ่มเข้ามาเติมน้ำเข้ามาในคลอง ทีนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าเราไม่ได้มีตะข่ายล้อมปลาอะไรเลยนะคะแต่ว่าเขายังอยู่ ถามว่ากังวลไหมนะคะกังวลไหมว่าปลาจะออกก็ถ้าเขาจำเป็นจะออกจริงๆก็ให้ออกไปตามธรรมชาติได้เลยเพราะว่าตรงนี้เป็นโซนที่น้ำท่วมอยู่แล้วนะคะปีนี้ก็เลยมานั่งลุ้นกันว่าน้ำจะท่วมไหม ระดับน้ำตรงนี้นะคะเป็นระดับน้ำที่จะไม่ล้นเยอะไปกว่านี้แล้วนะคะระดับน้ำตรงนี้คืออยู่แล้วเพราะว่า ได้ ทำท่อระบายน้ำไว้ว่าเราจะเอาระดับน้ำของคลองเนี่ยเอาไว้เท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นท่อที่เอาไว้ระบายน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งที่เราได้ เอาดินเนี่ยค่ะเอามาคั่นระหว่างคลองสองฝั่งไว้ ฝั่งนู้นจะเป็นคลองที่เลี้ยงปลาดุกนะคะ เราเลี้ยงแยกกับปลาทับทิม ก็เลยทำให้ตรงนี้ค่ะ น้ำจะสูงกว่าระดับฝั่งนู้น เดี๋ยวจะพาไปดูท่อที่น้ำกำลังออกไปนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำที่ระดับต่ำกว่าฝั่งปลากินพืช นะคะ คือเวลาที่น้ำฝั่งนู้นล้นมานะคะ ระดับน้ำที่เราตั้งไว้ก็จะล้นมาฝั่งนี้ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ค่ะ น้ำล้นค่อยๆล้นมานะคะ จะไม่ได้แบบล้นมาแบบไหลแรงๆเหมือนท่อที่เราเปิดหน้าใหญ่นะคะ มันก็ค่อยๆล้นมาค่ะ มันจะค่อยๆล้นมานะคะ ก็เป็นการ บริหารจัดการน้ำอีกวิธีหนึ่งเนื่องจากว่า แปลงเกษตรตรงนี้มันเป็นพื้นที่เล็กนะคะทำให้เราต้องใช้ระบบนี้ อยากเลี้ยงปลา2ชนิดก็ต้องใช้วิธีการแบ่งคลองโดยเอาดินมาถมขั้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยงรวมกันแล้วมันมีปัญหาคือปลาเนี่ยเขากินกันเองแล้วก็ ปลาทับทิมเนี่ยจะไม่เหลือเลย เนื่องจากปลาดุกนะคะเขาจะโตเร็วกว่าปลาทับทิมทำให้ ปลาทับทิมเนี่ยบางครั้งก็โดนปลาดุก กินบ้างอะไรแบบนี้ น้ำฝั่งนู้นจะใสกว่านะคะ จะใสกว่าเนื่องจากว่าปลาทับทิมยังเล็ก ส่วนฝั่งนี้ปลาดุกนะคะ ล่าสุดจับไปกินด้วยแล้วก็แบ่งขายด้วยนะคะ จับไปประมาณ4กิโล แบ่งขายไป3กิโลนะคะแล้วก็กินเหลือไว้กินบ้างเนาะ ก็ครัวเรือนนะคะมีแหล่งอาหาร ตัวคลองไส้ไก่นะคะจะ เริ่มตรงหน้าเล้าไก่ตรงด้านนู้นนะคะ ก็จะคดเคี้ยวมาโค้งมาตรงนี้นะคะ โค้งมาตรงนี้ผ่านสะพาน ผ่านคันคลองตรงนี้นะคะ ที่แบ่งฝั่งทำเหมือนฝายอะค่ะ ให้ฝายเวลาน้ำล้นท่อก็จะล้นมาฝั่งนี้นะคะ ล้นมาฝั่งนี้แล้วก็โค้งไปด้านนู้นนะคะ ไปตรงเล้าไก่ เล้าไก่เปิดนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ดูอีกหนึ่งฝั่งที่เป็นคลองไส้ไก่ น้ำฝั่งนี้จะเป็นสีเขียวนิดนึง เนื่องจากว่าปลาดุก นะคะ ปลาดุกเนี่ยเขาไม่ได้กินพวกแพลงก์ตอนหรือว่าสาหร่ายสีเขียวเหมือนปลากินพืช ดังนั้นนะคะ ยิ่งเขาเป็นปลาที่ ค่อนข้างซนนะคะ น้ำก็จะขุ่นกว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะให้ท่าน ผู้ชมดูว่า กล้วยน้ำว้าที่อยู่ใกล้ คลองไส้ไก่นะคะก็จะเจริญเติบโตได้ดีสังเกตว่าขนาดต้นนะคะจะอวบแล้วก็ใหญ่ อีกหนึ่งอย่างคือ กล้วยนะคะ มีความสมบูรณ์เครือกล้วยก็จะใหญ่ด้วยเช่นกัน ตอนนี้กล้วยของเราออกพร้อมกันประมาณ ฝั่งนี้ก็จะมี1เครือนะคะ2เครือ นะ3นะคะ4แล้วก็จะมีฝั่งนู้นอีกที่กำลังออก2เครือ นะคะก็รวมเป็น6เครือ กับอีกฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นที่มีอยู่ ตรงนู้น1เครือแล้วก็ตรงนี้อีก1เครือ อันนี้1เครือนะคะ กล้วยที่อยู่ใกล้คลองไส้ไก่แบบนี้เขาจะมีความสมบูรณ์ลำต้นก็จะใหญ่แล้วก็ให้ ตกเครือที่ใหญ่ช่วยด้วยเช่นกันนะคะเป็นกล้วยน้ำว้าปกติค่ะ กล้วยน้ำว้าปกติเลยเพียงแล้วก็ การดูแลคือไว้หน่อเพียง1หน่อ นะคะไว้หน่อเพียง1หน่ออันนี้คือพ่อจะเป็นคนมาดูแลในเรื่องของกล้วยให้เพราะว่า ไม่ได้มีความจุ๋มเองไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของกล้วยนะคะ คลองนะคะคลองตรงนี้ได้เอาดินเนี่ยมาคั่นไว้เพราะว่าตรงใต้ร่มไผ่ เมื่อก่อนตรงนี้จะมีคลองนะคะคลองเนี่ยจะยาวมาถึงตรงนี้เลย นะคะตั้งใจว่าจะให้คลองเนี่ยมันล้อมรอบแต่ว่าเราขุดได้ไม่เยอะก็เลยสิ้นสุดตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ดินโล่งๆทำเป็นเล้าไก่คลองตรงนี้ก็เลยหยุดแค่นี้ทีนี้คลองเนี่ยค่ะมันถูกคั่นด้วยต้นน้อยหน่าแล้วก็ขุดหลบแล้วแต่ว่า มันหลบได้ไม่เยอะมันก็เกิดเป็นช่องแคบๆอะค่ะทำให้เวลาปลาเขามาเขาว่ายมาตรงโซนเนี้ยนะ มันก็ ค่อนข้างลำบากนะคะแล้วก็อีกอย่าง เราไม่ต้องการให้ตรงนี้มันชื้นแฉะเกินไปเพราะว่าจะให้เลี้ยงไก่ได้ในโซนนี้ไก่ก็จะมาเดินตรงโซนนี้นะคะ แต่ก็อย่างว่าค่ะเราถมดินขั้นแค่ตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้ปลาเข้ามาในโซนนี้ฝั่งนี้ก็เลยปลูกบอนไว้นะคะเวลาฝนตกมาเยอะมันก็จะน้ำก็จะขังในลักษณะแบบนี้ สำหรับคลองไส้ไก่ฝั่งที่เลี้ยงปลาดุกก็ จะ ให้มีการฝังท่อลงไป ซึ่งท่อตรงนี้ฝังไว้ตั้งแต่ตอนขุดแรกๆเลยนะคะ ตั้งใจว่าถ้าหากน้ำมันล้นนะคะ เราก็จะปล่อยให้มันล้นออกไปบริเวณรอบนอกพื้นที่แปลงเกษตรของเรา ตรงส่วนที่เราล้อมรั้วไว้ ตรงฝั่งรอบนอกจะเป็นร่องน้ำเก่านะคะ เอาไว้ระบายน้ำหลักๆอยู่แล้วก็คือระบายน้ำออกจากในครัวเรือนอยู่แล้ว ก็เลย เอามาใช้ในการบริหารจัดการคลองตรงนี้ ถ้าหากน้ำล้นนะคะ ก็จะระบายออกไปได้ อีกทั้งปลายท่อก็จะใช้ตะข่ายในการมัดไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาเนี่ยออกไปนอกพื้นที่ได้นั่นเองนะคะ ออกตัวก่อนเลยว่า ตั้งเป้าว่าจะทำให้หลังบ้านเนี่ยเป็นแหล่งปลูกพืชผักแล้วก็สร้างรายได้ แต่สิ่งที่เราวาดฝันไว้อะค่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป แล้วก็ ประสบปัญหาต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพืชไม่เจริญเติบโต เราไม่มีความรู้นะคะ แล้วก็เราศึกษามาน้อยเกินไปทำให้บริหารจัดการได้ไม่ดี ก็เลยที่ผ่านมาก็เลยประสบปัญหา แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ จะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าผักที่ลงไปเนี่ย ได้ทำโรงเรือนเพาะต้นกล้าไว้ก็จริงนะคะ แต่ว่าเรามาปลูกในช่วงหน้าฝนก็เลยทำใจไว้ละ นะคะทำใจไว้แล้วว่าถ้าสมมติว่ามันจะไม่ได้กินจริงๆนะคะ เหลืออยู่บ้างก็โอเค แค่เรามีไว้ทานในครัวเรือนนะคะ อยากมีขายเหมือนกับทุกๆคนที่ปลูกผักสลัดขายอะค่ะ อยากขายเหมือนกันเพราะว่าการตลาดนะคะ ค่อนข้างมีเยอะในเรื่องของผักสลัดความต้องการเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนๆที่ทำงานก็ชอบกินผักสลัด แต่ว่าอย่างที่เห็นนะคะ ฝนตกนะคะ ต่อให้ยกแปลง โรคพืชก็ต้องมา รากเน่าก็ต้องมี ก็เลย ทำใจไว้ล่วงหน้าว่าถ้า ผักสลัดชุดนี้เขาไม่สมบูรณ์ เราก็จะเก็บไว้ทานเองนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้ไก่ด้วย ตอนนี้น้ำเต็มคลองเลยนะคะ แล้วก็บัวเนี่ยค่อนข้างที่จะงามมากๆ แล้วก็ สำหรับไก่ไข่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าฝนตกชุกๆแบบนี้เล้าไก่ของเราจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เล้าไก่แห้งนะคะ แล้วไก่เขาก็จะไม่สกปรกอย่างที่เห็นคือตอนนี้เป็นเวลา 5:30 จะ 6 โมงเย็น ไก่ก็เริ่มขึ้นคอนนะคะ ขึ้นไปที่ประจำนะ พร้อมที่จะนอนไหวไหวไหว ตรงนี้บ่อแหน ได้ ตักขึ้นมาแล้วก็มาให้ไก่กินบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือพักบ่อให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อ แล้วเดี๋ยวก็จะวนเอามาให้ไก่เหมือนเดิม ตรงนี้แว่นแก้วนะคะ แว่นแก้ว ก็กำลังเขียวชอุ่มเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ลงเป็นผัก ต้องโอหรือว่าขึ้นช่าย ไปก็ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า เพราะว่าเพาะต้นกล้าไว้แล้ว เราต้นกล้ามันก็ถึงอายุที่จะต้องลงแปลง ก็เลยต้องเอามาลงในแปลงแบบนี้ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะคะ จะ รีวิวให้ดูว่า แปลงปลูกแบบนี้ทำยังไง เป็นแปลงปลูกที่ทำจาก ตาข่ายกับยางรถยนต์เก่า ที่เอามาดัดแปลงนะคะ ต้นทุนไม่สูงค่ะตรงนี้เพราะว่าตั้งใจว่าจะไม่ลงทุนเยอะ เคยลงทุนเยอะแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่า ผิดพลาดไปในหลายๆจุด เนื่องจากว่าเราไม่ได้ศึกษาในเรื่องของพื้นที่ เราไม่ได้ศึกษาในเรื่องของสภาพอากาศนะคะ ว่า ไม่ได้สังเกต ให้ดี มันก็เลยประสบปัญหาทำให้สิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยมัน ศูนย์ไปเลย ดังนั้นตอนนี้ก็เลยทำใจไว้แล้วว่าอะไรถ้ามันจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่าง ก็ต้องมาศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันใหม่ทั้งหมดเลย อีกทั้งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่าง ในคลิปก่อนนี้ได้ทำการปลูกสลัดให้ดู <laughs> จะเห็นว่าคือลึกๆคือเสียใจนะคะ ตรงที่ว่าเราทำหลังคาไว้ แต่ว่าด้วยงบประมาณแล้วก็วัสดุที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน ทำให้เวลาฝนตกลมแรงมันก็พังค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็เลยรื้อค่ะ รื้อแล้วก็ปล่อยแปลงให้โล่งไปเลย แต่ว่าผักสลัดของเรายังไม่เน่านะคะ ผักสลัดของเราเนี่ย ใบก็ขยายใหญ่ขึ้น นะคะ ใบขยายใหญ่ขึ้น แล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะได้กินไหมนะคะ ดินเวลาฝนตกแรงๆดินก็จะแน่น ดินจะเริ่มแน่นนะคะ แต่ข้อดีของการมีแปลงยกแบบนี้คือระบายน้ำได้ดีค่ะ นี่ระบายน้ำได้ดีมากๆเลย ก็ไม่ค่อยกังวลว่ามันจะเน่าหรือว่าอะไรนะคะ กลัวอย่างเดียวคือกลัวโรคพืช คือตอนนี้รู้สึกดีใจมากเลยตรงที่คลองของเราเนี่ยมีน้ำนะคะ มีน้ำไว้หล่อเลี้ยงพืช ผลนะ อย่างตอนนี้ได้กินแน่ๆเลยหน้าฝนคือกล้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะกล้วยเครือใหญ่มากๆเลย เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าน่าจะปกตินี่แหละ เพราะว่าก็มีอยู่แล้วในบ้านนะคะ ที่เมื่อก่อนเนี่ยกล้วยพวกนี้ค่ะ ถ้าไว้หน่อเยอะๆอ่ะ คือไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าพ่อเนี่ยบอกว่าเหมือนมันแย่งอาหารกัน ก็เลย ทดลอง จริงๆพ่อก็ดูในคลิปเกษตรหลายๆคลิปนะคะ ทดลอง ไว้หน่อนะคะ เพียง2หน่อ จะเห็นว่าพ่อจะไว้หน่อเพียง2หน่อเท่านั้น ใน1กอจะไว้แค่2ต้นนะคะ 2ต้น อันนั้นอีกต้นหนึ่ง จะเห็นนะคะอันนั้นคือต้นของเขานะคะเป็นลูกเขาอันนี้เป็นแม่แม่ตอนนี้ออกเครือแล้ว อย่างที่เห็นตอนนี้นะคะรวมถึงกอนู้นเหมือนกันเอาไว้2ต้นนะคะตอนนี้ลูกก็เริ่มโตไล่แม่แล้วแล้วก็ได้กล้วยอีก1เครือ เดี๋ยว ถ้านับตอนนี้นะคะคร่าวๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ฝั่งนี้นับได้9น่าจะเกิน10หวีนะคะ น่าจะเกิน10หวีแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์ เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องแปรรูปนะคะอาจจะมีการเอามา ทำเป็นกล้วยฉาบทำเป็นกล้วยปิ้งทำเป็นกล้วย ตากก็ว่ากันไปเนาะ คลอง นะคะ พืชผักอย่าง watercress นะคะก็จะเขียวเพราะว่าได้น้ำ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า เราก็ไม่ทิ้งความสวยงามนะคะบอนสีที่ซื้อหน่อมาแล้วโยนทิ้งไว้ข้างครัวแล้วมันเกิดนะคะก็เลยย้ายเขามาตรงนี้ นะ อนาคตก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะมีใบเตยนะคะมีใบเตย ผักบุ้งพวกนี้ก็คือธรรมชาติเลยนะคะ เขาก็จะเลื้อยเข้าไปในคลองไส้ไก่ทำให้เนี่ยปลาทับทิมเขาชอบอยู่แล้วเขาก็จะมีอาหารเราก็ไม่ต้องเปลืองอาหารค่ะ ตอนนี้บอกเลยว่าอาหารไม่เปลือง อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้าที่เอาหน่อมาจากฝั่งนู้นเอามาปลูกไว้ตรงนี้เพราะว่าให้เขาอยู่ใกล้น้ำแล้วเดี๋ยวจะดูพัฒนาการของเขาหลังจากที่เราเห็นนะคะรุ่นพี่เขาเจริญเติบโตได้ดีก็เลยทำอย่างนี้อยู่นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นกล้วยหอมทอง3ต้นปลูกเรียงกันเลยเนื้อที่จำกัดก็เลยไม่ได้กะระยะอะไรอย่างดีหรือว่าอย่างถูกต้องก็เนี่ยค่ะพื้นที่จำกัดก็ทำได้แบบนี้ จำกัดจริงๆนะคะจะเห็นว่าปล่อยทางเดินไว้แค่นิดเดียว ไก่ตรงนี้ก็เป็นไก่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเข้าพวกไม่ได้นะคะเข้าพวกไม่ได้เลยก็เลยต้องมาอยู่ลำพัง นะคะ ตัวนี้ให้ไก่ทุกวันเลยให้ไก่โทษทีให้ไข่ทุกวันนะเมื่อเช้าเก็บไปแล้ว แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือให้อาหารก็ไม่ค่อยจะกินนะคะ กินไม่ค่อยจะหมดพูดง่ายๆเลยคือ เหมือนเป็น เจ้าหญิง นะคะ เจ้าหญิงที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ อันนี้มะนาวนะมะนาวแป้น ตรงนี้ปลูกคะน้าไว้ ต้นกล้าคะน้านะคะ คะน้าก็เอามาลงไว้แบบนี้สิ่งที่ได้จากการทำแปลงปลูกในลักษณะแบบนี้ค่ะคือพื้นที่เยอะสังเกตเห็นไหมคะพื้นที่จะเยอะแล้วก็ระบายน้ำได้ดีเพราะว่ามีรูเล็กๆเต็มไปหมดเลย ก็เลยไม่ค่อยกังวลในเรื่องของ น้ำขัง เท่าไหร่ ก็ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่า อันนี้ก็เป็นโรงเรือนผักนะคะโรงเรือนที่เราเตรียมต้นกล้าไว้มีทั้งบวบนะมีทั้งบวบแล้วก็มีขึ้นช่ายที่ใส่ถาดหลุมไว้เพิ่มเติม ก็ต้องดูแลกันไปค่ะมีผักสลัดอีกนะคะเป็นผักกาดหอมอันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายหรือว่าต้องโอที่ทำไว้แบบนี้ก่อนที่จะย้ายทำเป็นแบบ ถาดนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะดูอัตราการงอกแล้วก็จะมาคัดต้นเนาะ เนี่ยค่ะผักชี เกิดแค่นี้เองนะคะบอกเลยว่าไม่มีฝีมือจริงในการปลูกผักชี ก็กำลังศึกษาในหลายๆคลิปอยู่นะคะ อ่ะก่อนจะลากันไป วันนี้ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าการทำเกษตร มันไม่ใช่ทางเลือกของการที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำให้เรามีรายได้อย่ามองแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวจุ๋มเองเนี่ยคือก่อนเริ่มทำอ่ะจุ๋มก็มองว่าจุ๋มจะต้องมีรายได้เยอะๆจากการทำเกษตร เหมือนประมาณว่าเราอ่ะมีความ มั่นใจมั่นอกมั่นใจเหลือเกินว่าเราศึกษาในคลิปหลายๆคลิปเนี่ยเราจะทำได้แต่ผลสรุปออกมาคือมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเราต้องมาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะเรียนรู้ด้วยตัวเราเองบางอย่างที่เราดูเขาทำเราอาจจะทำได้ไม่เหมือนเขาแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นของการทำโคกหนองนาหรือว่าขุดคลองไส้ไก่เล็กๆหลังบ้านแบบนี้ต้องให้เครดิตกับช่องเกษตรอีสานยุคใหม่นะคะซึ่งจุ๋มเองเนี่ยไม่ได้รับรีวิวหรือ ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรเลยเพียงแต่ว่าจะบอกทุกคนว่าการที่เราได้เริ่มต้นทำอะไรก็ตามนะคะสิ่งที่ทำให้เรามีจุดประกาย จงอย่าลืมจุดนั้นจงมองว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะค่ะเกิดแรงบันดาลใจแล้วช่องเกษตรอีสานยุคใหม่ของบ่าวนิวค่ะจำได้เลยว่าเป็นของแม่แป๋วนะคะแม่แป๋วที่อยู่ อุบลที่เขาทำเป็นคลองอยู่ในป่ากล้วยของแม่แป๋วเองซึ่งแม่แป๋วก็ได้ทดลองเลี้ยงปลาแล้วแม่แป๋วได้กินปลานะคะจุ๋มเองก็มองว่าจุ๋มโดยส่วนตัวเนี่ยชอบในเรื่องของการทำสวนจะชอบไปเที่ยวสไตล์คาเฟ่นะคะคาเฟ่ที่มี คลอง มีบ่อน้ำมีอะไรแบบนี้ค่ะซึ่ง มันทำให้เราอะค่ะมีความสุขเวลาเราเข้ามาทำเกษตรก็เลยนั่นแหละค่ะทำให้เป็นจุดเริ่มต้น มาลงมือขุด นะต้องบอกเลยว่าคลองทั้งหมดเนี่ยขุดด้วยตัวเองนะคะขุดด้วยตัวเอง แล้วก็จะมีหลานๆมาช่วยนะ มีกิจกรรมให้เด็กๆทำแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือหลังบ้านนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มไปด้วยพืชพันธุ์ผลไม้นะคะ แล้วก็ผักที่เราสามารถเก็บมาทานได้ ผักสวนครัวที่เป็นผักไทยนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยกังวลเลย ยกเว้นผักสลัด ผักสลัดเนี่ยเบบีมากๆ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวไว้วันหลังจะ ทำให้ทุกคนดูว่า อันเนี้ย มันเป็นชั้นปลูกผักได้นะคะ เพราะว่าทีแรกจะทำเป็นเหมือนกังหัน <laughs> จะทำเป็นเหมือนกังหัน แต่ว่า กังหันพังค่ะ ก็เลยดัดแปลงมาเป็นที่ปลูกผักนะคะ เอาไม้พาดไปพาดมาก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้อยู่มา1ปีเต็มละนะคะ อยู่มา1ปีเต็ม แล้วก็กำลังปลูกผักสลัดชุดใหม่ลงไป นะคะ เป็นผักสลัดผักกาดหอม ผักกาดหอมนะคะ ก็ถ้าเขาโตมาก็จะเป็นพุ่มเขียวนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมให้อาหารปลานะคะ เป็นมุมให้อาหารปลา ก่อนจะลากันไปเดี๋ยวมาดูปลาทับทิมอีกหนึ่งรอบ ชู มาไม่เอ่ยมาแล้วนะคะ ว้าว รู้สึก เหมือนมันมีชีวิตชีวานะคะ เวลาเราเห็นปลาเขาแหวกว่ายน้ำ เพราะว่า ทุกคนคะ การที่เราเลี้ยงปลานะ ถ้าเราจะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ เรากินปลาคาร์ฟไม่ได้เนาะ เราก็เสียดายนะมันแพง เราก็เลี้ยงปลาทับทิมนี่แหละค่ะ การที่เรามีปลาอยู่หลังบ้านแบบเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เวลาเราเจอปัญหาเครียดๆนะคะ ทำให้เราได้ มีสติปัญญาแล้วก็คิดออก เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเกษตรโสภา วันนี้ตัวจุ๋มเองเป็นน้องใหม่ที่เริ่มต้นทำเกษตร ทฤษฎีใหม่นะคะ หรือว่าเกษตรผสมผสาน ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนที่เป็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ แม่ๆพ่อๆชาวเกษตรทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้จุ๋มด้วยนะคะ กดติดตามช่อง นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จุ๋มจะมาอัปเดต แปลงเกษตรหลังบ้านแปลงนี้ให้ทุกคนได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ สัญญานะคะว่าจะทำเกษตรให้มันยั่งยืนต่อไป เพราะว่าวันนี้ได้เรียนรู้แล้วว่าการที่เรามีแหล่งอาหารหลังบ้านแบบนี้มันทำให้เราเนี่ยค่ะ มีความยั่งยืน ยั่งยืนจริงๆค่ะ เพราะว่า บางครั้งก็ได้มาหาวัตถุดิบหลังบ้านนี่แหละค่ะ ไปปรุงอาหารทำให้ลดค่าใช้จ่ายได้ ต้องบอกเลยนะคะว่าลดได้จริงๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ